เพลงสรรเสริญ คริสตจักรเซเว่นเดย์แอดเวนติส เบื้องหลังเพลงประทับใจ จำเริญเทอญพระนาม เพลงสรรเสริญเลขที่ห้า บรรดาผู้เชื่อในพระคริสต์มีสิ่งที่ต้องขอบพระคุณมากมาย และจิตใจของเราทั้งหลายควรเต็มล้นไปด้วยคำสรรเสริญและขอบพระคุณ ในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำเพื่อเรา ด้วยเหตุนี้จึงมีผู้ประพันธ์เพลงเกี่ยวกับความรู้สึกสำนึกนี้หลายเพลงด้วยกัน เบื้องหลังที่มาของเพลงจำเริญเทอญพระนามมีสองบทเพลง เพลงบทแรกเขียนขึ้นโดยชาญเวสเลย์ ในบทเพลงขอให้ลิ้นทุกลิ้นนับหมื่นพันร้อง ซึ่งต่อมาราฟอีฮัสสัน มีอายุระหว่างปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง นำเอาเนื้อร้องตอนนี้ของเวสเลย์มาเขียนเพิ่มเติม เราไม่ทราบเหตุผลว่าอะไรทำให้ฮัสสัน จึงนำเนื้อเพลงของเวสเลย์มาแก้ไข จากเนื้อเพลงที่ปรับเปลี่ยนทำให้เราเข้าใจเหตุผลว่า เพราะเราประสงค์จะสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้านั่นเอง ส่วนร้องรับของเพลงนี้น่าจะมีการเพิ่มเข้ามาในศตวรรษที่ สิบเก้า ในการประชุมค่ายพระคัมภีร์ บางคนเชื่อว่าฮัดสันเป็นผู้เขียนร้องรับในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด อย่างไรก็ตาม เนื้อเพลงหลายข้อที่เรารู้จักเขียนขึ้นโดยวิลเลียมเอชคลาร์กคศ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ส่วนทำนองของเพลงนี้ไม่มีใครทราบว่าใครเป็นผู้แต่ง น่าเสียดายที่มนุษย์ในทุกวันนี้ ไม่สำนึกในพระคุณและพระเมตตาของพระเจ้า คนจำนวนมากปฏิเสธ ไม่ยอมรับพระเจ้า ไม่เชื่อว่ามีพระเจ้า บ้างก็ใช้พระนามของพระองค์สร้างความแตกแยก ส่วนสำหรับคนที่ได้รับการไถ่ให้รอด พระนามของพระเจ้าคือที่มาของความหวัง คำสรรเสริญและโมทนาคุณ ดังที่กล่าวไว้ในโรมบทที่ สิบสี่ ข้อ สิบเอ็ด เพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เรามีชีวิตอยู่ตราบใด ทุกคนจะคุกเข่ากราบเราและทุกลิ้นจะสรรเสริญพระเจ้า ขอให้เรายกชูและสรรเสริญพระนามอันบริสุทธิ์ของพระเจ้าเสมอทุกวัน พระธรรมสองข้อสุดท้ายนี้ ย้ำเตือนเราทั้งหลายถึงพระสมัญญานามของพระคริสต์ ซึ่งในพระสมัญญานามเหล่านี้มีความหมายในตัวเอง ยกย่องเชิดชูพระองค์ และแสดงให้เราเห็นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำแก่เราได้แก่ พระผู้ไถ่ พระผู้ช่วยให้รอด มิตรสหายของมนุษย์ ที่ปรึกษา องค์สันติราช ผู้มีชัยชนะ ขอให้พระนามของพระยาเวห์เป็นที่สรรเสริญ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเป็นนิจ สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ข้อ สอง ชาญเวสเลย์เป็นนักประพันธ์เพลงที่ยิ่งใหญ่ จากครอบครัวเวสเลย์ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักประพันธ์เพลงผู้ยิ่งใหญ่ ตลอดยุคสมัย ชาญเป็นลูกชายอายุน้อยที่สุด เป็นลูกคนที่ สิบแปด ของนายซามูเอล และซูซานนาเวสเลย์เกิดที่เอฟเวิร์ดเรกทอรีเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม คศ หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด และเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม คศ หนึ่งเจ็ดแปดแปด อาจารย์เวสเลย์แต่งเพลงนมัสการกว่า หกพันห้าร้อย เพลง รวบรวมประวัติความเป็นมาของเพลง และขับร้องโดย ศาสนาจารย์ดอกเตอร์สุรเชษฐ์ อินสม
ขอให้ลิ้นทุกลิ้นนับหมื่นพัน สรรเสริญเยินพระนามผู้จำเริญสง่าทานราชนั้นเลิศล้ำ สรรเสริญเยินพระนามผู้จำเริญ จงสรรเสริญพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ สรรเสริญเยินพระนามผู้จำเริญ จงสรรเสริญพระองค์จงสรรเสริญพระองค์สรรเสริญเยินพระนามผู้จำเริญ พระเยซูผู้มีนามลือลั่น สรรเสริญเยินพระนามผู้จำเริญ เหล่าคนบาปร้ายซาบซึ้งชื่นช่ำ สรรเสริญเยินพระนามผู้จำเริญ จงสรรเสริญพระองค์จงสรรเสริญพระองค์สรรเสริญเยินพระนามผู้จำเริญ จงสรรเสริญพระองค์จงสรรเสริญพระองค์สรรเสริญเยินพระนามผู้จำเริญ ทรงทำลายบาปไรให้สิ้นกัน สรรเสริญเยินพระนามผู้จำเริญ โลหิตทานล้างคนบาปเลวทราม สรรเสริญเยินพระนามผู้จำเริญ จงสรรเสริญพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์สรรเสริญเยินพระนามผู้จำเริญ จงสรรเสริญพระองค์จงสรรเสริญพระองค์สรรเสริญเยินพระนามผู้จำเริญ